สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กับเที่ยวแรกของเราเลยนะคะ ของปีนี้นะคะ กับแทรกเตอร์รุ่นยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ตัวนี้นะคะ ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ตัวนี้ตัวนูนนะคะ อ่ารถจดทะเบียนปี หกหนึ่ง นะคะ อุปกรณ์ครบมือเลยนะคะ ดันดินหน้านะคะ ผานพวนนะคะ แล้วก็โรตารี่นะคะ ผานพวนเป็นผานพวนใหม่นะคะ ตัวนี้แม่ค้าแถมยอยให้ใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ปลายทางอำเภอทองแสนขันจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ตัวนี้ลูกค้ามามาจำไว้เมื่ออ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตัวนี้ลูกค้ามามาจำตอนยังไม่ได้ล้างเลยนะคะ ตัวนี้สั่งเก็บรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ เช็คให้พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแทรกเตอร์มือสองสภาพสวยเกรด เอ นะคะ โทรสอบถามได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ กับยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที ตัวนี้นะคะ ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ อุปกรณ์สามชิ้นนะคะนี่ค่ะ ผานพวนใหม่ของค่าย ซี เอ็ม ที นะคะ เย็นๆรอรับพี่สีแดงคันนี้เข้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ